แต่ว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ย ครับก็จะมีฝนเพิ่มขึ้น
อืม
ก็เกิดจากร่องมรสุมของ ลมตะวันออกเฉียงเหนือครับซึ่งจะพัดปกคลุมอ่าวไทยแล้วก็อันดามันตรงนี้นะครับ
ครับ
ก็จะทำให้เกิด ฝนตกในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเราเนี่ยประมาณ40%ของพื้นที่
อืม
นะครับก็ยังขอให้พี่น้องประชาชนที่ในพื้นที่เสี่ยงครับไม่ว่าจะเป็น พื้นที่ลุ่มต่ำหรือว่าพื้นที่ลาดเชิงเขา ก็คงยังต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝนตกหนักนะครับแล้วอาจจะมีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับ
ครับ
ส่วนคลื่นลมในทะเลนะครับ
อืม
ก็ยังมีกำลังแรงอยู่ครับโดยเฉพาะช่วงบ่ายเป็นต้นไปนะครับก็จะมีคลื่นลมแรงอยู่วันนี้ก็ฝากพี่น้องชาวเรือด้วยนะครับ ติดตามข่าวสารที่ทางจังหวัดจะประกาศแจ้งเตือนนะครับถ้าเกิดว่าเรามีการแจ้งเตือนก็ของดออกจากฝั่ง
ครับ อืม
ส่วนเรื่องน้ำนะครับ
อืมอืม
ตอนนี้เขื่อนรัชประภาเองก็มีความจุอยู่ที่ 66.5 นะครับหรือประมาณ 3,750 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับจะรองรับน้ำได้อีกนะครับ 1,890 ลูกบาศก์เมตรหรือว่า 33.5 นะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติ ส่วนแม่น้ำลำคลองต่างๆตอนนี้ระดับน้ำก็อยู่ในเกณฑ์ปกติครับผม
อืมครับผมนะก็เพียงเฝ้าระวังตามฤดูกาลของเขานะครับ